เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอย
Toyota Alphard ปี 2025 P Care ปทุมธานีพร้อมให้บริการครับ
P Care ชลบุรีก็พร้อมให้บริการครับ คันนี้เลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอย APF Luxury Series ที่มีความทันสมัยและล้ำสมัยณปัจจุบัน
ด้วยการเตรียมผิวที่โดดเด่นปรับผิวส้มก่อนเคลือบเรซินทำให้มีความเงางามและมีมิติแตกต่างจากการเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอยแบบทั่วไป
ฟิล์มใสกันรอยนอกจากมีความเงาและความสวยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วยังมาพร้อมกับความหนาถึง 215 ไมครอน มี base ฟิล์มที่ใสเคลียร์ชัด base material UCL จาก USA มีคุณสมบัติที่ล้ำสมัยสามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวของมันเอง หรือที่เรียกกันว่า Instant Healing ที่มาพร้อมกับเทคนิคการติดตั้งภายใต้คอนเซปต์ของแบรนด์ Armor พับได้พับชิดได้ชิดไร้รอยต่อ
นอกจากนั้นเรายังมีการเคลือบภายในพรีเมียมจากแบรนด์ Armor กระจกไล่น้ำล้อแม็กห้องเครื่องพลาสติกดำให้รอบคันครับ โปรแกรมนี้นะครับมาพร้อมงานบริการหลังการขายแบบครบๆนะครับโดยการนัดกลับมา recoat ทุก 6 เดือนและการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดทุกกรณี
หากท่านใดที่กำลังมองหาร้านเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยและพ่นกันสนิมเก็บเสียงอยากให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ
และที่สำคัญนะครับอยากให้เข้ามาดูผลงานและดูตัวอย่างงานจริงดูขั้นตอนที่ร้านนั้นๆว่าเตรียมผิวให้อย่างไรขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไรงานบริการหลังการขายมาแล้ว3 ปี 4 ปีเนี่ยเป็นอย่างไรก่อนตัดสินใจเพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการใช้งานและการเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดของลูกค้าครับ